มื้อนี้เก็บหลอดไฟอ่าที่ญาติโยมเพิ่นมาถวาย แต่ว่าบ่ทันได้ใช้อืมบ่ทันได้ใช้ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าญาติโยมเคยถามว่า ของที่บ่ได้ใช้ถวายแล้วบ่ได้ใช้นี่เป็นบุญบ่ได้บุญบ่ก็ขออธิบายกันญาติกับโยมว่าได้บุญคือเก่าโยม เพราะว่า บุญเป็นของทิพย์แม่นบ่ได้ใช้ก็สร้างโยมถวายปุ๊บบุญบุญเป็นของทิพย์โยมได้ได้ทันทีเลย ไปรอโยมอยู่สวรรค์เลยบุญนะแต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้ใช้นะมันสิบ่เกิดประโยชน์ ภายในโลกนี่ซื่อๆแต่ว่าถามว่าแม่นบ่ได้ใช้ก็ได้บุญคือเก่าเออ บุญเป็นของทิพย์เด้อโยมเด้ออืมแม่นถวายมาแล้วทางวัดเพิ่นบ่ได้ใช้มันก็ได้บุญคือเก่าก็ฝากญาติโยม อืมชี้แจงความทำความเข้าใจ มาในโอกาสนี้ก็อนุโมทนาสาธุเกร็ดเล็กๆน้อยๆความรู้เล็กๆน้อยๆ